สวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของMighty X นะครับเป็นเครื่อง ดีเซลเนาะ ก็โดยเคสนี้นะครับ ลูกค้านั้นแจ้งว่าแอร์นั้นไม่เย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับแล้วก็ รถผ่านการเติมยาแอร์มาค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเติมได้ 3-4 เดือนเติมครั้ง 3-4 เดือนเติมครั้งนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับผมก็คือระบบมีการ รั่วซึมนั่นเองนะครับ ระบบมีการรั่วนั่นเองนะครับก็คือ เลยทำให้น้ำยานั้นออกมาแต่สาเหตุที่รั่ว ผลพลอยก็มาจาก น้ำยาไม่ใช่น้ำยาเขาเรียกว่าการระบายความร้อนนะฮะที่มีปัญหาเพราะว่าเดิมทีรถคันนี้ก็ปี 1995 เนาะ ก็ เทคโนโลยีในสมัยนั้นบวกกับอากาศยังไม่ได้ร้อนเหมือนปัจจุบันเนาะทำให้ รถในยุคนั้นมาอยู่ยุคนี้จะอยู่ไม่ได้เพราะงั้นเราจะต้องที่จะปรับปรุงแก้ไขระบบแอร์แล้วไปวันนี้ก็ ลูกค้าก็อยากให้มันจบๆนะครับใช้เน้นนะครับเพราะว่าปั้นมาก็พอสมควรนะเพราะว่าลูกค้าเป็นคนรักรถนะครับ ก็อยากจะทำให้มันดีๆไปเลยนะครับโอเคมาให้ดูนะฮะ ค่าความเย็นที่ทำได้ครับปรับ thermo สุดนะครับ ความเย็นก็ปรับสุดพัดลมก็ปรับสุดครับที่ทำได้ครับ 29.4 องศาครับอุณหภูมิภายนอก 38.3 ครับ ก็มาให้ดูครับตามจุดข้อต่อก็จะมีการรั่วนะฮะ นี่ก็รั่วนะฮะรั่ว คอมแอร์มีเสียงดังแล้วก็คอมเพรสเซอร์นั้นรั่วนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นคอม ของไอ้ Denso เนาะเป็นลูกเดิมติดรถมานะฮะ ก็จะเก่าตามอายุการใช้งานมาให้ดูค่าเกจฮะอันนี้ก็คือน้ำยาในระบบนั้นน้อยแต่ว่าด้าน high side ก็ยังปาไปที่190นะครับตอนที่มาหาเช็คกับช่างยูก่อนที่จะมาทำเนาะคุยราคาตกลงกัน high pressure ก็240ครับน้ำยาขาดนะครับถ้าเกิดว่าเติมเต็มทั้งระบบนะครับ high ปาไป300แน่นอนนะ300 psi นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆครับเดี๋ยวเบื้องต้นก็ช่างยูก็จะทำการเติมน้ำยา test ให้ดูเนาะโอเคมาดูค่าเกจด้าน suction นะอยู่ที่10กว่าๆนะฮะประมาณ18 psi ไปดูรถผ่านการใช้งานมา กี่กิโลเมตรกันก่อนครับก่อนที่จะ test เติมน้ำยาให้ลูกค้าดูเนาะ high มันสูงครับ รถผ่านการใช้งานมา308,464นะครับ308,464นะครับผมโอเคนะครับ นี่นะครับเปิด การปรับแอร์นะครับดูนะฮะให้ดูความแรงลมนะครับที่ทำได้ก่อนแก้ไขครับ 15.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ thermo ปรับสุดนะครับลมวนภายในนะครับ พัดลมปรับ speed ให้นะครับผมโอเคก็ โดยเคสนี้ก็ อย่างที่แจ้งไปครับลูกค้า ก็รักรถคันนี้ครับอยากจะทำให้มันจบๆแล้วก็แบบขอแบบฉ่ำๆนะครับไม่เกี่ยงเรื่องราคานะครับ อันนี้ก็ จริงๆเสนอเป็นคอม มือสองหรือว่าคอมยุนให้นะครับ พร้อมขายครับแต่ว่าลูกค้าจะเอาเป็นคอมแท้เลยนะครับ อันนี้ก็จะลงเป็น คอมแจ๊สนะครับคอมแจ๊สให้ลูกค้าเนาะโอเคก็จะใส่แผงลามิเนตแล้วก็รื้อทั้งระบบเลยนะครับอันนี้ก็ลูกค้ามีเวลามาทิ้งรถไว้ให้นะครับ ช่างยูก็รับไว้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำยา test กันนะครับผม ก็มาให้ดูนะครับ หลังจากที่เติมน้ำยาไปนะนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เติมเยอะนะมาให้ดูนะครับ ค่าเกจด้าน high side นะเห็นไหมฮะขึ้นไปที่ 300 psi นะครับ ถือว่าสูงมากๆนะฮะอันนี้ท่อยังไม่คายเหงื่อเลยนะฮะเนี่ย นี่ฮะ โอเค ท่อเส้นนี้ก็มันรั่วนะเส้นใหญ่ก็รั่วนะรั่วนะท่อเนี้ยท่อใหญ่รั่วนะฮะเห็นไหมฮะ โอเค ประมาณนี้ กำลังอัดคอมเพรสเซอร์นะฮะพอด้าน high side สูงนะคอมก็เริ่มที่จะไม่มีกำลังอัดนะฮะขึ้นไปที่ 45 psi นะครับ high pressure นิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ 300 psi นะครับอันตรายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ระบบเดิมๆไม่เพียงพอสำหรับอากาศณปัจจุบันนะครับผม บริเวณคอมแอร์นะฮะพบมีจุดรั่วนะฮะบริเวณนี้นะฮะ โอเคนะครับ โดยรวมคอมเพรสเซอร์ก็ รั่วนะครับ ไม่ใช่รั่วแค่จุดเดียวเนาะอาจจะมีซีลนะตามคอมเพรสเซอร์นั้นมีรั่วกระจายทุกส่วนนะท่อแอร์สายกลางนะฮะมีคราบน้ำมันนะครับโอเคนะครับ แผงเดิมจะเป็นชนิด แบบเดิมนะครับหรือที่เรียกกันว่า serpentine นะครับ ซึ่งเส้นน้ำยาของเขานั้นจะใหญ่นะทำให้ น้ำยาวนได้ไวนะฮะดักความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ความร้อนก็เลยน้ำยาก็เลยเดือดฉีดเข้าตู้นะครับ เป็นที่ว่าทำไมแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำตามท่อพวกนี้ก็รับแรงดันไม่ไหวก็จะดันออกนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ โอเค ก็สรุปการคันนี้ก็รื้อใหม่ทั้งระบบเลยฮะจะวางระบบใหม่นะครับโอเค ติดตามชมครับ ดูมุมสวยๆนะสำหรับ mighty X 1995 นะครับนี่นะ รถลูกค้าภายในก็สวยนะฮะ เป็นกระจกไฟฟ้านะนี่นะฮะ โอเคนะครับ ยังเป็นอนุรักษ์เดิมๆไว้อยู่นะครับสำหรับคันนี้ โอเคครับผมก็มาให้ดูนะหลังจากที่ช่างยูทำการเปิดระบบออกมาดูให้ดูครับ เห็นไหมครับ ความชื้นนะเข้าไปในระบบนะสาเหตุหลักก็ แอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยานะครับคนมักเข้าใจว่า พอใช้งานไปนะฮะน้ำยามีการขาดถึงขั้นเรารู้สึกว่าแอร์นั้นไม่เย็นเลยนะครับไปเพื่อที่จะมาที่ร้านปุ๊บช่างเติมน้ำยาให้หน่อย จริงๆคือ เป็นไอ้นี่ที่ผิดนะครับความเข้าใจที่ผิดเนาะจริงๆเราต้องตรวจเช็คนะว่าน้ำยาที่หายนั้นคือสาเหตุนั้นมาจากอะไรนะครับเราเติมน้ำยามีมันเย็นนะแต่พอน้ำยาไม่มีมันก็ไม่เย็น นั่นก็คือต้องหาจุดรั่วให้เจอนั่นเองนะครับก็โดยเคสนี้อย่างที่เห็นว่า รถเติมน้ำยาบ่อยความชื้นเข้าไปในระบบทำให้เกิดออกไซด์ภายในระบบเป็นสนิมได้นะครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็น เนาะ คราบตะกอนเหลืองแดงเลยนะครับแดงเลยนะครับเป็นเศษฝุ่นนะให้ดูเลย โอเคนะครับนี่ ยกอย่างเดียวครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการถอด แผงคอนเดนเซอร์ของเดิมออกนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ รอย แตกนะครับนี่แตกนะครับอลูมิเนียมแตกนะครับตรงนี้นะฮะ หัวแบะนะเนี่ยนะ โอเค นี่นะ มันไปอยู่ด้านล่างพอดีจังหวะที่ช่างยูกำลังจะขันนะพอขันปุ๊บขึ้นมาเรียบร้อยเจอ ก็จะเป็นแนวทางของการถอดรื้อตู้แอร์นะครับสำหรับ mighty X 1995 ครับ แล้วลูกค้านะ ประมาณนี้นะครับภายใน มีรอยหนูกัดแท้นะครับ นี่ครับ มัดสายไฟถ้าทิศทางเหมือนจะ เดินมาใหม่หน่อยนะโอเค ตรงนี้บุบนะครับ ติดฟองน้ำมานะนี่ กันลมนะนิ้วสอดได้นะนิ้วสอดได้ ก็คือตรงนี้บุบเข้าไปนะครับตรงนี้บุบเข้าไปนะ โอเค ครับหลังจากถอดตู้แอร์ออกมานะครับสภาพภายในนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถอดตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ประมาณนี้ครับภายในห้องโดยสารนะ <coughs> ปลั๊กมันก็จะเก็บให้ใหม่นะครับพอดีของเดิมก็มันรัดยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะโอเคครับ ครับผมก็ มาให้ดูนะฮะ หลังจากที่ถอด expansion valve ออกมาแล้วนะให้ดูฮะภายในฮะ เห็นไหมฮะว่า ด้านในคือเม็ดซิลิก้านะที่ ตัวเก็บความชื้นนะฮะหลุดเข้ามาในระบบนะเนื่องจากก็ high pressure นั้นสูงนะสูงผิดปกตินะแล้วก็ เป็นเหตุให้นะนี่นะครับดูเขม่า เสื่อมสภาพหนักนะฮะให้ดู นี่นะฮะติดยังติดอยู่กับแป๊บเล็กเลยนะฮะก่อนเข้า expansion valve นะฮะ ตู้แอร์เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ แต่อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Formula นะโอเค ปี 62นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับตอนฉีดล้าง ฟิน คอยหม้อน้ำครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งหม้อน้ำนะฮะ ก็มาดูอะไหล่นะฮะที่ช่างยูจะทำการติดตั้งให้ลูกค้าเนาะ ก็โดยเคสนี้นะฮะรายละเอียดแต่ละรายการก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะพอสมควรนะเพราะว่าทำทั้งระบบนะครับ ส่วน blower ของเดิมยังใช้ไปก่อนแล้วก็หางเทอร์โมสตัทของเดิมก็ใช้ของเดิมไปก่อนนะครับ ในส่วนของแป๊บแอร์เล็กแล้วก็เข้าตู้แอร์นะครับ ทำการเปลี่ยนนะครับเนื่องจากของเดิมผุก่อนนะครับโอเค ก็มาให้ดู อะไหล่แต่ละรายการกันเลยนะครับโดยที่ตู้แอร์นั้นเป็นงานของ Denso นะฮะคูเกียนะครับมาตรฐานนะฮะรับประกันให้10 เดือนนะฮะตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น คอมเพรสเซอร์นะครับเป็นอะไหล่แท้นะฮะ ของ Honda เลยนะครับอันนี้ นี่นะฮะ Made in Japan นะฮะนี่เสร็จจากนี้ก็จะทำการตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์ลูกค้าใหม่นะฮะโอเค ก็ชุดที่จะ แนะนำเพิ่มเติมนะครับเป็น RC นะช่วยลดความร้อนนะฮะนี่ฮะเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวที่จะทำให้นั้นแอร์นั้นเย็นฉ่ำนะฮะเป็นเทคโนโลยีของพวกเบนซ์ BM นะฮะโอเค หัว fitting ต่างๆครับก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนไดเออร์นะฮะเป็นแปะนะฮะไดเออร์แปะเนาะ ก็แป๊บที่จะทำการเดินให้ลูกค้านะครับ ท่อน้ำยาแอร์นะฮะกลางใหญ่นะฮะที่จะทำการเดินสายลูกค้าใหม่นะฮะ ขาคอมเพรสเซอร์ฮะที่จะทำการแปลงให้ลูกค้านะฮะ เป็นขาคอมแอร์แจ๊สนะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ที่ทำการติดตั้งให้ลูกค้าฮะอันนี้เป็นชนิดลามิเนตนะฮะระบายความร้อน ได้ดีกว่าชนิดของเซอร์เพนไทน์นะครับเนื่องจากเส้นน้ำยานั้นจะมีรูขนาดเล็กนะฮะความร้อนในน้ำยาเขาจะวนได้ช้านะฮะพอวนได้ช้าจะโดนอากาศถ่ายเทออกไปนะครับ โอเคนะครับ จะหุ้มฉนวน กันท่อให้ลูกค้านะครับ ก็เหล็กนะที่จะทำการขึ้นขานะฮะขึ้นขาแผงคอนเดนเซอร์นะครับโอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้นะฮะก็จะทำการ ติดตั้งให้ลูกค้านะฟองน้ำก็จะติดให้ลูกค้าใหม่นะฮะ ก็ส่วนช่องลมก็จะปิดไปเลยกรองแอร์อาจจะหาอะไรมาติดให้นะครับเป็น DIY ไปนะครับสำหรับ ไอตัวกรองฝุ่นนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ ติดฟองน้ำ เปลือกตู้แอร์ให้ใหม่นะครับอันนี้ก็พร้อมที่จะ ประกอบตู้แอร์แล้วนะครับนี่นะครับไล่ติดให้ใหม่เรียบร้อย ตั้งฟิลเตอร์กรองแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะฮะโอเคครับประมาณนี้ช่างยูก็ทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายไฟก็พันให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ เก็บสายนะฮะโอเค กรองแอร์นะฮะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ ก็อันนี้ออกมาแล้วนะครับดึงออกมาแล้วได้ไม่ต้องไปใส่ฟองน้ำนะฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยประมาณนี้ครับ จะเป็นงาน ติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์นะฮะช่างยูก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับงานก็จะเนียนๆนะขายึดแข็งแรงนะฮะเห็นฮะเป็นเหล็กนะฮะ ขนาดกว้าง1 นิ้วนะฮะหนา3 มิลนะครับแข็งแรงทนทานนะขยับไม่กระดิกเลยนะฮะ อันนี้นะฮะ แบบนี้นะ ยึดแข็งแรงทนทานนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คอมเพรสเซอร์ติดตั้งเรียบร้อยนะก็ กำลังจะทำการนะฮะ เดินหัวสาย fitting เนาะRC ฮะทางการเดินสายอยู่นะฮะเห็นไหม นี่ครับนี่ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องลดความร้อนในระบบนะหรือว่า High Pressure นะครับ จะใช้เป็น ท่อด้าน low นะหรือว่าเป็นท่อเย็นนั่นเองครับก่อนที่จะเข้าตู้นะฮะจะมีท่อร้อนนะที่จะโดน สายใหญ่นะหรือว่า เป็นท่อเย็นนั่นเองฮะลดความร้อนนะทำให้ อุณหภูมินะจากตรงนี้อาจจะ 40 องศานะฮะ เข้าตรงนี้ 40 นะพอผ่านตรงนี้มานะอาจจะเหลือสัก 30 นะครับลดได้ไป 10 องศาก็ถือว่าโอเคนะอันนี้คือ ให้เห็นภาพชัดๆนะฮะโอเคประมาณนี้เนาะ พอเข้าตู้แล้วปุ๊บก็พร้อมที่จะ ฉีดน้ำยาแอร์ก็จะเย็นฉ่ำนะโอเคนะครับต่อเนื่องครับ สู้อากาศร้อนเมืองไทยได้นะครับแม้ว่าอากาศนั้นจะร้อนนะครับโอเคนะครับผม ครับผมก็มาให้ดู งานประกอบนะครับหลังจากที่ช่างยูทำการติดตั้งระบบแอร์ใหม่ให้ลูกค้านะครับโดยวางเป็นแผงลามิเนตนะครับผม หนา 26 มิลครับอันนี้ก็เข้ารูปเดิมนะครับ งานสวยๆครับยึดแข็งแรงฮะนี่นะฮะยึด เหล็กหนา 1 นิ้วนะฮะ กว้าง 1 นิ้วหนา 3 มิลเนี่ย โอเคนะครับประมาณนี้ครับ ตำแหน่งเดิมนะครับผมโอเคเต็มช่องพอดีเนาะมาให้ดูแนวทางการวางคอมเพรสเซอร์นะฮะก็เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็วางเป็นคอมแก๊สนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ก็สายนะฮะ หุ้มฉนวนกันความร้อนให้อย่างดีนะฮะนี่ฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ RC ฮะการวางตำแหน่งนะสวยๆเลยนะฮะโอเคลงตัวนะฮะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ High Pressure นั้นจะต่ำนะฮะคุณสมบัติลักษณะพิเศษของเขานะครับ ออกแบบมาก็เป็นเทคโนโลยีของ Benz BM หรือว่ารถสมัยใหม่นะที่ เอา ท่อแอร์ใหญ่แล้วก็ท่อแอร์เล็กมาลดความร้อนนะก่อนที่จะฉีดเข้า Expansion Valve เพื่อที่จะให้ความเย็นนั้นเย็นฉ่ำต่อเนื่องแม้อากาศภายนอกนั้นจะร้อนนะแต่ก็ในห้องโดยสารนั้นก็ยังเย็น ฉ่ำแอร์เย็นไวตัดไวอายุการใช้งานก็ยาวนานนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ครับ ครับผมก็มาให้ดูค่าเกจหลังจากที่ช่างยูทำการแก้ไขนะฮะ โดยที่ด้าน high side นั้นอยู่ที่ 175 psi นะครับ ส่วนด้าน suction นั้นอยู่ที่ 30 psi นิ่งๆเลยนะฮะนี่นะฮะ อันนี้คือวัดจากท่อแรงดันสูงที่สุดแล้วนะฮะถือว่าสบายนะถ้าต่ำกว่า 220 ลงมานะครับไม่เกิน 250 นะต่ำกว่า 250 นะถือว่าการระบายดีเยี่ยมนะนี่นะฮะสวยๆเลยนะฮะนี่ นะฮะ ท่อตรงนี้ก็เย็นแล้วฮะเย็น โอเคนะครับ Mighty X คันนี้เติมยาแอร์เป็นของมูตากี Japan นะฮะด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานฮะเติมตามค่านะฮะ ที่พอดีเนาะเพราะว่างานตัวนี้ไม่ใช่เติมตรงตามสเปคนะเพราะว่าเป็นงานดัดแปลงนะครับแต่เราก็ชั่งตาชั่งครับเพื่อจะรู้ที่ว่าปริมาณน้ำยาแอร์ที่เราเติมเข้าไปในระบบนั้น อยู่ในปริมาณที่กี่กรัมนะครับ
ความเย็นหน้าช่องแอร์นะฮะลงมาที่ 3.4 องศา อุณหภูมิภายนอก 36.8 องศาครับ
งาน Mighty X นะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าที่มาใช้บริการครับ